สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ101ปีแล้วนะเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่12พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนะครับสามารถที่จะโทรหาผมนะครับพูดคุยปรึกษากันได้ทั้งวันนะครับ แต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่รับความสะดวกนะครับ เราก็ยังมีนะครับอีกหลายๆช่องทางนะครับ นั่นก็คือนะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ Facebook นะครับซึ่งนะครับ เราก็จะมีนะครับแอดมินนะครับ รอตอบคำถามพร้อมทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยนะครับคุณได้ของแน่นอนนะครับแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง นะครับ สนใจทักไปต่อรองราคากันได้เลยนะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับเพื่อน สำหรับท่านใดที่นะครับไม่สะดวกที่จะโอนเงินนะครับตู้ ATM อยู่ไกลแล้วก็แอปมือถือไม่มีก็ใช้บริการเก็บปลายทางนะครับรอรับวัตถุมงคลหน้าบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งนอกจากมีดแล้วเราก็จะมีวัตถุมงคลต่างๆนะครับที่น่าสนใจนะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมต่อไปนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพบกับวัตถุมงคลที่หายากๆเลยนะครับเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าแต่ละรายการเนี่ยนะครับ มีความพิเศษยังไงนะครับ เหรียญอยู่นี้ก็เป็นนะครับ เหรียญหอฉันนะครับกรรมการนะครับนำฤกษ์นะครับ ซึ่งนะครับ เป็น เนื้อตะกั่วนะครับรองพิมพ์นะครับซึ่ง นะครับสร้างเพียง9เหรียญเท่านั้นนะครับความพิเศษของเหรียญนี้ก็คือนะครับ เป็นนะครับเหรียญนำฤกษ์นะครับ แล้วก็นะครับ สร้างแจกกรรมการ นะครับ จะไม่มีในรายการจองนั่นเอง นะครับซึ่งนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับแล้วก็นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ จะตอกหมายเลข9999นะครับเลข9 4ตัวนะครับตรงนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะต่อโค้ดนะครับ เท่าที่ เห็นอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่3ตัวนะครับที่สังกตินะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงที่หัวเข่านะครับแล้วก็จะมีรอยจานที่หลวงพ่อท่านลงเหล็กจานให้ก็ตรงนี้1 2 3 แล้วก็4นะครับ ซึ่งนะครับเหรียญยังอยู่ในสภาพที่สวยงามมากนะครับ นะครับ สอบถามไปยังผู้สร้างเนี่ยบอกมีทั้งหมด9เหรียญนะครับมีการเปลี่ยนมือกันในราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงมากในตอนนั้นนะครับ แล้วก็เก็บเงียบหมดเลยนะครับซึ่งเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญแรกที่ผมเจอนะครับที่เข้ามาในสนามนะครับให้เปลี่ยนมือกันจริงๆแล้วเจ้าของเหรียญเนี่ยนะครับ เขาเอามาโชว์เท่านั้นเองนะครับ จีบยังไงก็ไม่ปล่อยนะครับแล้วเปิดราคาสูงมากนะครับซึ่งตอนนี้ก็เจ้าของเดิมต้องการใช้ตังค์นะครับก็เลยนะครับลองทักมาสอบถาม นะครับ ผมก็เลยนะครับรับเช่าเก็บไว้นะครับในราคาที่แบ่งปันนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเหรียญนี้นี่บอกเลยว่านะครับ มี แต่คนอยากได้นะครับบรรดาลูกศิษย์เนี่ยตอนที่เขา นะครับลงโชว์เนี่ยนะครับคนทักไปถามเต็มเลยนะครับแต่สู้ราคาไม่ไหวนั่นเองนะครับ ถือว่าผมโชคดีมากนะครับที่เขายังทักมาหาคนแรกนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยนะครับเล่นพระนะครับดีนะครับซื้อเข้าดีอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยทักมานะครับ แบ่งปันให้นะครับในราคาที่นะครับ ไปต่อได้แน่นอนนะครับดังนั้นนี่ใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจเหรียญนะครับหอฉันกรรมการเหรียญนี้นะครับ1ใน9เหรียญอยู่ที่นี่นะครับอีก8เหรียญไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับ ประสบการณ์ไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นนำฤกษ์แล้วก็ปลุกเสกไตรมาสปกตินี่แหละครับนะครับ โบราณอาจารย์เนี่ยครับถือว่านะครับ เนื้อตะกั่วเนี่ยเป็นเนื้อที่นะครับ รับพลังในการปลุกเสกได้ดีที่สุดนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ โบราณกาลนะครับพระกุต่างๆนะครับจะมีเนื้อชินเงินนะครับเนื้อตะกั่วนั่นเองนะครับ อยู่เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็นะครับให้พุทธคุณในทางนะครับเหนียวคงกระพันชาตรีอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับ งั้นถ้าใครที่สนใจนะครับเหรียญหอฉันนะครับ ที่หายากที่สุดนะครับผมเคยแค่ได้ยินมาก่อนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตำนานเลยนะครับผมก็เพิ่งได้เจอนะครับแล้วถัดจากนั้นมาแค่นะครับ ไม่กี่เดือนนะครับผมก็ได้ ครอบครองนะครับดังนั้นนี่ท่านใดที่อยากจะเอาไปดูแลต่อก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีท่านใดเอาไปดูแลต่อผมก็ยินดีเก็บนะครับ เอาตรงๆเลยนะครับเพราะว่า ส่วนตัวนี้ชอบนะครับแต่ด้วยความที่ชอบเยอะมากเนี่ยนะครับมันก็ไม่ไหว นะครับแล้วก็บางรายการเนี่ยนะครับผมรู้เลยว่าจะมีเจ้าของ นะครับดังนั้นนี่นะครับบางรายการนี้ชอบมากหวงมากนะครับแต่จะมีอะไร บอกว่านะครับให้ ถ่ายรูปแล้วก็ ลงโพสหรืออัดคลิปไปเลยนะครับแล้วก็จะมีเจ้าของมาแล้วก็มีจริงๆนะครับ ดังนั้นนี่นะครับถ้ามัวแต่หวงของก็เต็มบ้านนะครับดังนั้นนี่ผมมีหน้าที่เผยแพร่บารมีนะครับ แต่ถ้าไม่มี ท่านใดนะครับสนใจเอาไปดูแลต่อผมก็จะ ดูแลต่อนะครับแล้วก็จะค่อยๆทยอย เก็บทยอยปล่อยอันที่เหลือออกไปแทนก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับใครที่ชอบของหายากครับและไอเทมผมบอกเลยครับมีแล้วหล่อแน่นอนนะครับไม่มีใครมีแน่นอนนะครับ9เหรียญเนี่ยนะครับอีก8เหรียญเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครเอามาออกมาเลยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญแรกจริงๆครับที่ออกมานะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับนี่นะครับตัวตัดอะไรทุกอย่างนี่เป๊ะหมดแล้วก็นะครับสอบถามทีมผู้สร้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามี แน่นอนนะครับ เขาบอกว่า มีคน แบ่งไปตอนนั้นต่อมือไปเนี่ยนะครับราคาสูงแล้วก็ ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนหมดแล้วนะครับอีก8เหรียญนะครับนะครับนี่ก็คือนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมาตรฐานสากลแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจก็นะครับทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับเหรียญหอฉันนะครับ เป็นเนื้อนวะลงยาสีเขียวนะครับซึ่งลงยาแบบนี้จะมี3สีนะครับแดง นะครับ100เหรียญ น้ำเงิน100เหรียญและก็นะครับสีเขียวเนี่ย99เหรียญเท่านั้นนะครับ นะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับ วัตถุมงคลหอฉันก็นะครับอุปเทศก็คือนะครับมีกินมีใช้ตลอดไปนั่นเองนะครับส่วนตัวผมก็ชอบนะครับในพวงพระเครื่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับก็จะมีเหรียญหอฉันด้วยแน่นอนนะครับ ชอบนะครับเป็นการส่วนตัวเลยนะครับทั้งมีดทั้งเหรียญนะครับแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับหอฉันเนี่ยนะครับชอบหมดเลยนะครับ นวะลงยาแบบนี้สวยงามมากนะครับพิเศษเหรียญนี้นะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับจะเห็นว่ามีสีทองทองเนี่ยเป็นหมึกสีทองนะครับ เป็นนะครับ หลวงพ่อท่านจาร นะครับให้นะครับเป็นกรณีพิเศษนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่นะครับใกล้ชิดนั่นเองนะครับ ซึ่งมีความพิเศษแน่นอนนะครับ นี่นะครับจานหมึกสีทองนะครับ หมายเลข50นะครับ50 50นั่นแหละครับ หมายเลข50นะครับสร้าง รวมกันนะครับ3สีเนี่ยนะครับนวะลงยาเนี่ยนะครับรวมกัน299เหรียญเท่านั้นนะครับ กล่องเดิมนะครับ สภาพถือว่าสวยนะครับนี่นะครับนวะ แบบนี้ถือว่าผิวออกแก่ทองนั่นเองนะครับ ประสบการณ์ไม่ต้องห่วงครับหอฉันเนี่ยนะครับหนึ่งในดวงใจผมเลยนะครับผมบอกเลยนะครับ แล้วก็นะครับเป็นที่เสาะแสวงหาคนสะสมมานานแล้วนะครับเหรียญนี้ถือว่านะครับสวยระดับประกวดเลยทีเดียวนะครับถ้าใครสนใจก็นะครับทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับเหรียญหอฉัน นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้พิเศษเลยนะครับเลี่ยมเงินมาอย่างดีนะครับ ก็จะเห็นความพิเศษอีกอย่างนึงครับนั่นก็คือนะครับ มีรอยจานหมึกสีทองนะครับ ที่หลวงพ่อท่านจานให้เป็นพิเศษนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับชอบมากนะครับถึงขนาดเลี่ยมเงินไว้ใช้เลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆนะครับผิวไฟสวยๆนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังก็มีนะครับ จานหมึกสีทองเช่นกันนะครับ หลวงพ่อท่านจานให้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเอาไปให้จานนะครับแล้วก็นะครับเลี่ยมเงินนะครับขึ้นคอเลยนะครับ มีความพิเศษแน่นอนนะครับเก็บมานานนะครับเพื่อนๆนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ ที่หมุนเวียนนะครับหลังจากที่ถูกขโมยไปแล้วนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ 1,700 เหรียญเท่านั้นนะครับประมาณนี้เลยนะครับดังนั้นนี่ผมว่ามันน้อยมากเลยนะครับสำหรับความต้องการของนะครับผู้ที่ศรัทธานะครับเหรียญหอฉันเนี่ยนะครับเรื่องของประสบการณ์เนี่ยนะครับเป็นที่พูดถึงกล่าวขานกันมานานแล้วไม่แพ้รุ่นใดเลยนะครับ ดังนั้นนี่นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมมั่นใจเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมก็นะครับห้อยเหรียญรุ่นนี้เช่นกันนะครับ ท่านใดที่นะครับมองหาอยู่นะครับ อยากจะได้ไปดูแลต่อก็ทักมาได้เลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ รูป3เกจินะครับหอฉันปี 59นะครับ นี่เลยนะครับ ก็3เกจินี่ก็จะเป็นนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็หลวงปู่เทศวัดสาทะเลนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรูปอัดกระจกนะครับ หน้าหลังนะครับด้านหลังจะเป็นยันหนุมาน เชิญธงนะครับแล้วก็มีจีวรนะครับซึ่งของเก๊เนี่ยนะครับระบาดมานานแล้วนะครับดังนั้นนี่ ท่านใดที่อยากจะได้ของแท้ๆเอาไปบูชานะครับเอาไว้ใช้ นะครับหรือนะครับเอาไว้เป็นองค์ครูก็นะครับแบบนี้เลยนะครับรับการแท้ตลอดชีพแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับซึ่งนะครับประสบการณ์ฟ้าผ่า2ครั้งก็นะครับคนที่ห้อย รูปสามเกจินั่นเองนะครับแล้วก็เหรียญถ้าเป็นพวกเหรียญก็ประสบการณ์ก็ มีฟ้าผ่าเช่นกันนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับรถคว่ำรถชนตกตึกโดนยิงจ่อยิงไม่ออกอะไรพวกนี้นี่เจอมาเยอะมากนะครับต้องไปถามคนพื้นที่นะครับเขารู้กันแน่นอนนะครับ ว่าถ้าเป็นหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับหอฉันนี่ไม่แพ้รุ่นใดเลยนะครับประสบการณ์เนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับรูปสามเกจินะครับอย่างเหรียญเนี่ยนะครับสร้างรวมกันนะครับ ก็ เยอะพอสมควรนะครับแต่รูปเนี่ย น่าจะประมาณ250 บาทเท่านั้นนะครับน้อยมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญนะครับ ราคาก็พอๆกันนะครับซึ่ง เท่าที่ผ่าน มาเนี่ยนะครับราคาเบากว่าเหรียญนะครับ แต่หายากกว่าเยอะเลยนะครับ ราคายังเบากว่าอยู่นะครับเพื่อนนะครับนี่เลยนะครับ เบาๆเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับเลี่ยมวินเทจนะครับใสๆนะครับสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ท่านที่สนใจก็นะครับทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ พระปิดตา นะครับยันยุ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ชื่อรุ่นจริงๆเนี่ยนะครับก็คือรุ่นสมปรารถนานะครับเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะผสมนะครับหรือทองเหลืองนั่นเองนะครับ ออกปีนะครับ58นะครับเป็นของดีปีลึกเลยนะครับ หลังจากนั้นมาผมก็ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับว่าจะมีแบบยันยุ่งออกมานะครับ หรือจะเป็นรุ่นแรกรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับก็ไม่รู้เช่นกันนะครับ แต่เท่าที่ผมอยู่ใน นะครับสายนี้มาก็ไม่เคยเห็นนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อโลหะผสมนะครับหรือเนื้อทองเหลืองนะครับต่อโค้ดใต้ฐานแบบนี้นะครับ จำนวนการสร้างนะครับ จะมี นะครับ แบบนี้นี่นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยนะครับ สร้างทั้งหมดนะครับ999 องค์นะครับ ส่วนที่พิเศษนะครับก็จะเป็นนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองหรือชุบทองนั่นแหละครับเป็นสีทองเลยนะครับอันนั้น109 องค์นะครับ ก็จะสร้างอยู่ประมาณนี้นะครับรวมกันแล้วก็พันหน่อยๆนั่นเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้ครับตัวจริงแน่นอนนะครับซองเดิมแบบนี้นะครับ นี่ครับซองวัดนะครับ ปี58นะครับพระปิดตานะครับสมปรารถนา นะครับหรือพระปิดตายันยุ่งนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับ พบเจอน้อยมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่สวยงามนะครับ แล้วก็ปลุกเสกเข้มขลังแล้วก็พระดีๆนะครับปีลึกๆเนี่ยนะครับเจตนาการสร้างดีแน่นอนนะครับมีในรายการประกวดนะครับมีใน ทำเนียบของ นักวัตถุมงคลของหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับ มีในรายการประกวดแน่นอนนะครับ ดังนั้นนี่นะครับ คนจะเก็บเงียบกันหมดเลยนะครับไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับ ผมเองผมก็เพิ่งได้นะครับได้มา สัมผัสกับองค์จริงนี่นะครับ ซึ่งนะครับเคยเห็นแต่เขาลงนะครับโชว์กันนะครับอยู่ไม่กี่องค์นะครับ ซึ่งนะครับก็ องค์นี้ก็นะครับสมบูรณ์สวยงามนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็นะครับทักมาได้เลยนะครับ ต่อก็จะเป็นนะครับ รูปหล่อนะครับ เนื้อทองผสม นะครับ ถือเป็นรูปหล่อยุคต้นๆเลยนะครับออกปี57นะครับ ตอนที่นะครับไฟไหม้โบสถ์นะครับ ซึ่งตอนที่ไฟไหม้โบสถ์เนี่ยนะครับ ในโบสถ์นี่ก็จะมี นะครับวัตถุต่างๆเยอะแยะนะครับที่ไหม้ไฟนะครับจะมีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อนะครับที่ไม่ไหม้ไฟ นะครับในปี57นั่นเองนะครับดังนั้นนี่รูปหล่อรุ่นนี้จึงจำลองนะครับรูป ปั้นของหลวงพ่อนะครับหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อนั่นเองนะครับแล้วก็ทำออกมาให้นะครับ บูชานะครับเพื่อจะนำ นะครับปัจจัยไปบูรณะโบสถ์นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับเป็นของดีปีลึกหายากนะครับในปัจจุบันนี้ก็พบเจอน้อยมากนะครับนานๆทีจะเจอทีนึงนะครับนี่เลยนะครับ ด้านหลังจะเขียน จะมีคำว่า93นะครับ ก็คือตอนอายุของท่านนะครับปี57นั่นเองนะครับแล้วก็วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นรูปหล่อที่ประสบการณ์สูงนะครับ คนพื้นที่รู้ดีนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ราคาเบาๆนะครับก็ทักมาได้เลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดนะครับ 2.5 นิ้วนะครับเป็นมีดปากกานะครับรุ่นนะครับหอระฆังปี 60 นะครับ สุดยอดในตำนานอีกรุ่นนะครับที่ปัจจุบันนี้หายากมากแล้วนะครับ มีดในตำนานก็นะครับหอฉันหอระฆัง8รอบนี่นะครับถือว่าอยู่ใน กลุ่มต้นๆนะครับที่หายากมากๆนะครับ แล้วก็นะครับรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษก็คือนะครับเป็นรุ่นที่ปลุกเสกยาวนานที่สุดนะครับถือว่าดีที่สุดเลยนะครับในปี 60 นะครับนั่นก็คือนะครับปลุกเสกนะครับทั้งหมด4วาระนะครับแล้วก็ แถมกับอีก1ไตรมาสเต็มๆนะครับปี60นะครับ ซึ่งนะครับเล่มนี้ก็จะเป็นนะครับขนาด 2.5 นิ้วนะครับยาวรวมประมาณ 5 นิ้วนะครับตอกลายนะครับเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับเพื่อนนะครับก็นะครับต่อโค้ดระฆังนะครับแล้วก็หมายเลขนะครับหมายเลขอารมณ์ดีนะครับเพื่อนนะครับหมายเลข 55 นะครับจำนวนการสร้างนะครับทั้งหมดนะครับ 2.5 นิ้วแบบนี้นี่สร้างทั้งหมด 350 เล่มเท่านั้นนะครับด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่เสาศาลาหลังเก่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบมงคลมากนะครับ เพื่อนนะครับ ส่วนนะครับ วิธีการปลุกเสกนะครับก็นะครับ ปลุกเสก4วาระกลายเป็น1ไตรมาสนะครับเพื่อนนะครับอุดมวลสารด้วยนะครับเส้นเกศาชันหมากจีวรสายสิญจน์สีผึ้งนะครับมวลสารของหลวงพ่อพัฒน์ทั้งหมดนะครับ รุ่นหอระฆังปี 60เนี่ยครับเจตนาการสร้างบริสุทธิ์นะครับจุดประสงค์ชัดเจนนะครับปลุกเสกยาวนานนะครับถึงนะครับ4วาระนะครับแล้วก็อีก1ไตรมาสนะครับโดยวาระที่1นะครับวันที่1เมษายน 2560นะครับถือว่าเป็น เลิกเสาร์ห้านะครับปี 60 นั่นเองนะครับวาระที่2นะครับก็คือวันที่8มิถุนายน 60นะครับหลวงพ่อนั่งปลุกเสกเดี่ยวนะครับที่ประรำพิธีนะครับพิธีเททองหล่อพระนะครับวัดห้วยด้วนนะครับวาระที่3นะครับวันที่6กรกฎาคม 60นะครับหลวงพ่อนะครับท่านนั่งปกอธิษฐานจิตนะครับในอุโบสถเลยนะครับเพื่อนนะครับ เดี่ยวด้วยนะครับแล้วก็วาระที่4นะครับวันที่8กรกฎาคม นะครับ ถึง6ตุลาคมนะครับก็คือนะครับพิธีไตรมาสนะครับ ปี 60 นั่นเองนะครับก็3เดือนเต็มๆนะครับแล้วก็วาระสุดท้ายนะครับวาระที่5นะครับก็คือวันที่19ตุลาคมปี 60นะครับเป็น พิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับเป็นพิธีปิดนะครับอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับเพื่อนนะครับ ถือว่าเป็นมีดในตำนานนะครับมวลสารสุดยอดพิธีสุดยอดนะครับ สุดยอดความหายากสุดยอดประสบการณ์นะครับตำนานวัดห้วยด้วนอย่างแท้จริงนะครับนั่นคือรุ่นหอระฆังปี 60นั่นเองนะครับท่านใดที่สนใจก็นะครับทักมาได้เลยนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้นะครับมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกคนนะ ได้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน